หนูดีมันด้วยจ้า
ทุกคนครับ
เราเจอเบเบแล้ว
วันนี้เราจะมาตามหาเบเบดใช่ไหมวันนี้เราอยู่ในงานแห่เทียนนะ
ใช่ครับ
แล้วของขายเยอะมากเลยพี่นาย
ใช่
จะมาตามหาเบเบดใช่ไหมครับอุ้ยเจอแล้ว นี่ไง แต่ว่าเบเบดที่เราตามหาในงานนะมันจะต้องไม่ใช่เบเบดธรรมดาถ้าเป็นเบเบดธรรมดาเราจะไม่ซื้อนะเพราะว่าเรามาตามหาถึงในงานใช่ไหม
ใช่
ไปเราไปดู
แต่ดูแล้วก็น่าจะเหมือนกัน
ไปอุ้ยพี่นายธรรมดาทั้งนั้นเลยไปกลับ อ๋อนี่มีอันนี้มีใช่ไหม
ไม่ยังไม่มีตัวนี้ยังไม่มี
อันนี้ มีแล้วนี่ไงดานซ้อนมีแล้ว
ยังอันนี้อันนั้นมาเป็นตูดสีขาวอันนี้ตูดสีน้ำเงิน
อะไรนะ
อันนั้นตูดสีขาวอันนี้ตูดสีน้ำเงิน
ต่างกันแค่ตูดเนี่ยนะอันนี้ก็มีแล้วนี่เขียวๆนี่นี่ป้าจำได้อุ้ยอันนี้มีอันนี้มี อันนี้มีแน่นอน Random Booster
ไหนว่านี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พาพี่นายมาตามหาไม่ใช่เหรอ
อยากได้
อะไรนะ หนูก็อยากได้คืออะไรอันนี้คืออะไรบอกก่อน
คือ
จะไหน อ่านออกไหมเอาถ้าอ่านออกจะซื้อให้
BX
มีตัวอะไรบ้าง
38
อะไรนะ
BX 38
BX 38อ่านออก BX 38นี่สายอะไร
อ่านออกด้วย
นี่สายอะไรครับ สายตีหรือว่าสายป้องกัน สายตี
ขอเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่หรือเปล่าใช่พี่หรือเปล่าครับ
BX 39 Random Booster ขุนมันมีแล้ว
ป้า รู้เจอ ตัว
เจออะไร
นี้
เฮ้ย เฮ้ย Random Booster
เฮ้ย
เหมือนตัวที่อยู่ที่บ้านเลย
เจออะไร
เอา
รู้จักไหม
spinner อีกเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เจอทั้ง spinner
ป้า
เจอทั้ง
ป้า
เบเบดเลย
นี่
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวป๊าจะนับถอยหลังแล้วนะ
Okay.
10
พี่นายดูนี่มันมีเขาใช่เพื่อน
9 8 7 6 5 4ไม่เปลี่ยนแล้วนะขุนไม่เปลี่ยนแล้วนะ3 2 1 0หมดเวลา
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มาไหนดูซิ
ไหนขอดูดิมี 3 ตัวเหรอ
อันนี้ ไม่มีตัวเดียว เออมันคือตัวนี้ตัวนี้นี้ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมครับคุณพี่นาย พี่นายเลือกได้แล้ว
มันคืออะไร มันคืออะไรลูกอธิบายหน่อย
อันไหนอันนี้ของคุณเขาใช่ไหม
มัน ใช่ตัวบัวแบบ
อ่ะ เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อที่บ้านกันดีกว่านะ
ในแบบที่สี่
มาดูของพี่ดีพี่ดีได้
ไป ASMR นะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวจะทำให้ดูกลับไปเดี๋ยวทำให้ดู
ชุ ดต่อเล็บ
พอกลับบ้านไปเราจะไป ASMR ให้ทุกคนฟังนะคะ
ขุนเขาป๊าป๊าเจอ ตัวอิตาเลียนอุ้ยนี่ไง
ป้านี่คือตัวอะไรอ่ะคุณชิมแปน
นี่ก็มี กล้วย
กับพุง
แต่มันเป็นกล้วยอย่างเดียวเลยนะขุน
ด้วยกับพุง
นี่ป๊าป๊าเจอข้างในอันนู้นสวยนี่ อุ้ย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 ขุน ตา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 จะหู้ล่ะไอ้ทุงทุงล่างทองขุน ทุงทุงล่างทองอันนี้ทุงทุงธรรมดา
จะเรียกจาร่า
อ๋อนี่ตาลาเร็วตาลาล่า
หลังจากเราไปตามหาซื้อเบเบดมานะทุกคน เราก็เจอเบเบดแล้ว คุณเขาซื้อเบเบดตัวนี้นะ CX03 Random อุ้ย booster ด้วย มันคืออะไรอ่ะพี่นาย
มันทำ booster ครับ
มันเป็นตัวตีหรือว่าเป็นสายอะไร
สายตีที่ เลเวลสุดครับเลเวล4แล้ว
โอ้โห เป็นสายตีที่แบบเลเวลแบบสูงมาก พี่นายบอกว่าเลเวล4เลยนะทุกคน
นี่เรามาดูข้างหลัง
ไหนไหนข้างหลังเขาบอกว่ายังไง
Attack 10
Attack 10ด้วย โอ้โห
Defense 70
โอ้โห ตัวตีแรงแรงแรงอ่ะ แล้วดูของพี่นายหน่อย ของพี่นายก็คือ BX04001 คืออะไรอ่ะ
เป็น
เป็นตัวอะไร
ในชิวครับ
เป็นตัวอะไรแบบตั้งรับหรือว่าเป็นสายตี
ตั้งรับครับ หนูตี S
เป็นตั้งรับเหรอ โอเค
ตีตั้งรับ
ตั้งรับ อ๋อ ตัวนี้มันจะเป็นแบบตั้งรับเหรอ อ่ะ ถ้างั้นเราลองแกะดูดีไหม
มาดูกันว่าเราจะได้ที่ซื้อแบบไหน
อ่า
อันนี้กับอันนี้
อ๋อเขามีให้เลือกนะทุกคน มันมี3แบบนะ ที่ชุดมันจะมีสีดำ สีน้ำเงินแล้วก็เป็นตัวนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือที่จับ
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นแกะดูดีกว่า
มา
อ่ะ คุณเขาแกะแล้วนะ
ตู
เฮ้ย มีอะไรบ้างในนี้
มก็ได้มา
เฮ้ย ที่ชุด
เบลเบลเดอร์
นี่เหมือนในกล่องเลยนะทุกคน เหมือนเลย
มีเบเบแท็ก
โอ้โห ประกอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย หนักอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราลองชูดดูดีไหมอ่ะ เดี๋ยวให้คุณเขาลองชูดดูดีกว่า
ได้ดี
Okay.
อยากดูว่าถ้าเขาอยู่แบบตัวเดียวเลยอ่ะ มันจะมีความหนึบความแรงความอะไรเยอะหรือเปล่านะ โอ้โห ชูดลงไปแล้ว อุ้ยนิ่งนิ่ง
ว่าพี่แจ๊คเลยดู
นิ่งมากทุกคน
เอ้าทำไมมันไม่เอ็กตีนอ่ะตูนมันตัดไม่ใช่หรอ
จริงๆมันเร็วมากเลยนะ
โอ้
อุ้ย
รู้ไหมทำไมถึงมันนิ่ง เพราะว่า
ทำไมครับ
มันไม่โดนผู้ต่อสู้ตี
ใช่ แต่ว่ามันก็ดูแข็งแรงมากเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของพี่นายต่อเลยดีกว่า
มา
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย เหมือนมีสี
อุ๊ยเอาได้อันนี้อ่ะ
เอ้ยสีน้ำเงิน เดี๋ยวให้น้องนายประกอบให้ดูนะทุกคน นี่เราก็ต้องใส่ตูดไปแบบนี้ อันนี้ฐานเขาเรียกว่าฐานหรือว่าตูดครับ ขอดูหน่อยครับ ประกอบเสร็จแล้วขอดูหน่อยครับพี่นาย
อันนี้แบบไม่มีศัตรูครับ
โอ้โห เอ้า คุณเขาลงมาเฉยเลยทุกคน ตอนแรกอาจจะดูว่าพี่นายอ่ะ เล่นแล้วมันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห โอ้โห ดูก่อน ดูก่อน
ยังไม่ได้เอาจริงด้วยนะ
ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขอดูของพี่นายก่อน อันแรกก่อนนะ ขอดู การเขาเรียกว่าอะไร การหมุนความแรงของพี่นายดู อ่ะ 3 2 นี่นะทุกคนดูสิ อุ้ยหมุนเร็วมาก มันเป็นสายอะไรครับพี่นายดูสิ โอ
อากาศครั้บ สายแท็ก
สาย attack คือสายอะไรครับ
ก็คือสายโจมตีครับ
โอ้สายโจมตีน่าจะจริงนะเนี่ยเพราะมันแรงมากเราจะเริ่มยกที่1กันเลยนะระวังเบเบดตัวใหม่ของพี่นายตัวนี้นะ
ขอเอาจริงแล้วแต่
แล้วก็ของขุนเขาตัวใหม่ตัวนี้อ่ะเริ่มยังเริ่มยัง3 2เริ่ม ลงไปแล้ว อันนี้เอาจริงอะยังโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของใครของใคร ยังไม่ยอมกันอยู่ยังไม่ยอมกันอยู่ พี่นายชนะไป1คะแนน
เย
ต่อไปยกที่2เอาจริงยังเอาจริงยัง
เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วนะเอายกที่2นะเราจะแข่งกันกี่ยกดีทุกคน
4 รถ 3 ยก 3 ตี
อ่ะสี่สี่อ่ะคุณเขาขอสี่ เดี๋ยวไปยกที่2นะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเริ่ม เอาจริงเอาจริงแล้วนะตอนนี้เด็กๆบอกว่าเอาจริงโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยหมุนหมุนหมุนแรงหมุนแรง เอ้ยตอนนี้กำลังมองอยู่มองคู่ต่อสู้อยู่ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บเฮ้ย ของใครสีฟ้า
ดูครับ
พี่นายได้ไป2คะแนนยกที่3นะครับทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเริ่ม ลงไปแล้วนะทุกคนโอ้ เกิดเหตุเกิดเหตุทุกคน เกิดเหตุเกิดเหตุ เกิดเหตุแตกไปแล้วนะครับ
ไม่ฟาวครับ
ได้ไป3คะแนนยกสุดท้ายแล้วนะคุณยกที่4นะพร้อมยัง
ยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ถ้าเขาชนะคันนี้พี่ชนะไปเลย
พร้อมแล้วเริ่ม โอ้ลงไปแล้วพี่นาย พี่นาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าว โอ้โหทุกคน
3 แต้มแม่นมากครับ3 แต้ม
กระเด็นออกจากกรอบเลยอ่ะ
3 แต้มอันนี้ได้2 แต้ม
3แต้มเลยใช่ไหมโอ้โหพี่นาย
6 แต้มต่อ 1 แต้ม
ชนะไปเลยนะยกนี้คุณถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะต้องหาวิธีใหม่แล้วแหละ
เชี่ยวแล้ว
คิดออกแล้วอะไรอ่ะ
เอาทุกตัวมารวมกัน
เอาทุกตัวมารวมกันเลยเหรอเฮ้ยหมายถึงว่า3ตัวนี่รุมพี่นายคนเดียวเลยเหรอเฮ้ยลองดูดีไหมเดี๋ยวต้องไปถามพี่นายก่อนว่าพี่นายอนุญาตหรือเปล่าขุนเขาบอกว่าจะขอเอา3ตัวรุมพี่นายตัวเดียวได้ไหม
บอครับ
เฮ้ยพี่นาย
ไม่อนุญาต
ลองดูลองดูเราอาจจะชนะถ้าเราชนะเราเป็นเทพเบเบดแน่นอนเลยลองดูไหม
หนูต้อง
ลองดูไหมโอเคโอเคพี่นายรับคำท้านะตอนนี้นะคุณเขาจะเอา3ตัวเบเบดทั้ง3ตัวนี้รุมพี่นายตัวเดียวเลย เดี๋ยวตอนนี้ให้เด็กๆเต็มตัวนะ พร้อมเริ่มแล้วนะทุกคนเริ่มแล้วลงไปแล้วตัวแรกนะโอ้โหรีบมากรีบมากโอ้โหตัวที่2ไปแล้วเอาตัวที่3คุณโอ้ตัวที่3โอ้โหเขาจะแข่งกันเสร็จก่อนหรือเปล่าเนี่ย ลงไปแล้วเอ้าตัวที่3เราทำไมอยู่ข้างนอก
เป็นไงดูชนะ
ตัวที่3เราอยู่ข้างนอกโอ้โห ตอนนี้ทุกคน
มีแผลใหม่
ขุนเขาอ่ะขอเปลี่ยนตัวเป็นตัวไหน
เอา3ตัวเหมือนเดิมเหรอเอา3ตัวเหมือนเดิมชุด3ตัวรวมร่างกันแต่
อ่ะลองดูอ่ะขอ 3ตัวรวมร่างกันอีกทีหนึ่งนะ
เป็นตัวผสม แต่ลูกเขาเหมือนกันได้ไหมแต่เป็นตัวผสมด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง3ตัวนะเราจะรวมเบเบด6ตัวอยู่ในนี้ไม่รู้ว่าสนามเราจะแข็งแรงพอหรือเปล่านะ
ช่วยก่อนนะคะแม่
อ่ะชุดก่อนเลยครับพร้อมแล้วเริ่ม ไปแล้วครับชุดแรกไปแล้วเอาตัวต่อไปได้เลยนะครับตัวต่อไปมาแล้วพี่นายลงแล้วขุนเขาลงแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวต่อไปเลยครับ แบบด่วนเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหพี่นายลงแล้วครับเหลือขุนเขา ทันไหมอะเราอะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรครับ
พี่เด็ดงานนี้ค่ะ
เมื่อกี้พี่นายเอามือลงไปในเบเบดนะเลยทำให้การแข่งขันเราหยุดชะงักลงไปนะทุกคนทุกคนอ่ะห้ามเอามือลงไปนะเพราะมันอันตรายมากเลยเพราะเบเบดมันแรงมากโอเคนะทุกคนถ้าอย่างนั้นวันนี้เราน่าจะลองให้ขุนเขาเอาทุกตัวลงไปเลยดีกว่าอ่ะขุนเขาลองเอาดูซิ ตัวที่1ไปแล้ว ไปแล้วนะ พี่นายเอาลงไปแล้วโอ้โหหมุนอยู่ข้างนอกเลยทุกคนไปแล้วไปแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้โหแตกกระจายเหลืออีกตัวหนึ่งพี่นายเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้โห สนามนี้แบบรุนแรงมากสีม่วงของใครครับ เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งพี่นายเหลือตัวหนึ่งนะทุกคน พี่นายเหลือตัวหนึ่งโอ้โหสีม่วงแตกไปแล้วโอ้โห
อะไรทุกคนอีกรอบสุดท้าย
ขออีกรอบนึงเหรอ
ใช่
รอบสุดท้ายนะพร้อมยังขุนเขา
พร้อมแล้ว
นี่คือยกสุดท้ายแล้วนะทุกคนใครจะแพ้ชนะก็คือยกสุดท้ายแล้วโอเคไหม
โอเค
โอเคนะพี่นายพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วใช้เกลือของเขา
พร้อมแล้วมา3 2ลงไปแล้วครับชุดแรกเอามาเลยครับชุดต่อไปลงเลยครับ ลงเลยครับลงเลยครับ ลงมาเลยครับชุดพร้อมกันโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่พี่นายชุดลงให้ลงครับมาเร็วๆครับเร็วครับ
ได้ลงจะได้ลง
โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้วโอ้โหโอ้โหเอาคุณเขาชุดต่อไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห แรงมากทุกคนพี่นายเร็วๆ เอาไม่ทันแล้วเกิดปัญหานะทุกคนก็คือ3อันเวลาเราลงไปแล้วอะเราใส่ไอ้ตัวเนี้ยไม่ทันนะทุกคนถ้าอย่างนั้นน่ะเราจะแข่งรอบสุดท้ายแล้วนะก็คือ อย่างเดียวเลยให้เลือกมาตัวที่ ดีที่สุดที่คิดว่าดีที่สุดน้องนายเลือกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับของเขาเลือกยังครับ เลือกแล้วพร้อมกันเลยนะทุกคน3 2เริ่ม ลงไปแล้วครับ โอ้โห ของใครเอ่ย โอ้โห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 
พี่ได้ดูทุก
ทุกคนต้องรู้นะว่ารู้แพ้รู้ชนะนะครับเข้าใจไหมครับ
โอเคครับ
โอเคนะขุนเขาถ้าแพ้ก็ไม่ต้องเสียใจนะโอเคไหม
ครับ
โอเค อ่ะ
จริงๆพี่นายชนะตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ
พร้อมไหมครับพี่นาย
พร้อมมากครับ
อ่ะพร้อมแล้วนะทุกคนนี่รอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะ3 2เริ่ม พูดลงไปแล้วนะ โอ้โหรอบสุดท้ายของเรารอบสุดท้ายไม่มีใครกล้าตีกันแล้วเราหมุนเป็นวงกลมอยู่ตอนนี้ ตีไปแล้ว1 2 3โอ้โห ใครชนะเอ่ย
หนู
โอ้โหชนะแล้วนะ ปั่นจักรยานไปไหนก่อน โอเคทุกคนวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วสลับกันแพ้ชนะใช่ไหมครับขุนเขา สำหรับเกมนี้ก็สนุกมากเลยนะคะทุกคนเบเบดนะดูสิน้องๆเยอะมากพี่นายมีกี่ตัวนี่ คือเยอะมากเลย
20 กว่าตัวครับ
น่าจะ20กว่าตัวเลยนะทุกคน
เยอะกว่า20แล้วนี่
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่องโอนาฉันแล้วก็ช่องของเขา
ทีวีและก็หนูดีเกมเมอร์คลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ทีวี